กับเช่นเคยนะช่วงข่าวไอทีนะครับ ในงาน Galaxy Unpacked ของ Samsung ยืนยันว่า Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เรือธงประจำครึ่งปีแรกจะไม่แถมอะแดปเตอร์ แปลงไฟและหูฟัง โดยให้ผลเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นไปตามการคาดหมายที่มีการก่อนหน้านี้ว่า การเปิดตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ของ Samsung ในงาน Galaxy Unpacked จะเป็นครั้งแรกที่ Samsung ไม่แถมชุดหูฟังและอะแดปเตอร์แปลงไฟ และเมื่อถึงเวลาแนะนำตัว Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ และสิ่งที่เหลืออยู่จะมีเพียงแค่สาย ยู เอส บี ซี เท่านั้น สำหรับสาเหตุที่ไม่แถมอะแดปเตอร์แปลงไฟและหูฟังนั้นเป็นเหตุผลที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เพื่อเป็นสิ่งแวดล้อมหรือ Environment Friendly นั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากหูฟังและอะแดปเตอร์แปลงไฟแล้ว มีสิ่งที่หายไปอย่างหนึ่งก็คือช่องใส่ micro เอส ดี ทำให้คนใช้สมาร์ทโฟนรุ่นเก่าของ Samsung ที่ต้องการอัปเกรดเครื่องพร้อมนำ micro เอส ดี มาใช้ใน Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่สามารถทำได้แล้วนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมด้วยครับผมสวัสดีครับ